เอเมนบอกคนข้างว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้า หันหาคนข้างแล้วยิ้มให้เขาสิครับ ยิ้มให้คนข้างบอกดีใจได้เจอเธอในเช้าวันนี้ เอเมน เรามาดูในหัวข้อที่เราจะเรียนกันในเช้านี้คือวินัย วินัยคริสเตียน บอกคนข้างว่าเธอต้องมีวินัย วินัยหมายถึงอะไรครับหมายถึง ระเบียบข้อบังคับข้อห้ามที่บัญญัติไว้เพื่อเป็นหลักในการปฏิบัติ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นในชีวิตคริสเตียนเราต้องมีวินัยเอเมนไหม สำหรับทุกความสำเร็จนั้นต้องมีวินัย พระคำของพระเจ้าก็ได้บอกว่าคริสเตียนนั้นลูกของพระเจ้าก็ต้องมีวินัยในการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกัน นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จต้องจำเป็นต้องมีวินัย เอเมนไหม ถ้าเราอยากเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเขาก็ต้องมีวินัยในการฝึกซ้อม ใครเคยแข่งกีฬาบ้าง เคยไหมเป้าเรืองเคยไหม เคยเคยทุกอย่าง <laughs> ป้าสุภาเคยไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักกีฬาเราต้องมีวินัยที่จะฝึกฝนถ้าเกิดว่าขาดวินัยแล้วก็จะทำให้เรานั้นยากที่จะประสบความสำเร็จได้เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาที่เขาเก่งๆประสบความสำเร็จนั้นเขาต่างมีวินัยในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะได้มาซึ่งชัยชนะและก็ความสำเร็จไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเอเมนไหม ทุกความสำเร็จนั้นต้องมีอุปสรรคถ้าท่านไม่มีวินัยก็ทำไมครับก็จะยากที่จะประสบความสำเร็จเอเมนไหมครับ ทหารก็ต้องมีวินัยใครเคยเป็นทหารบ้าง ลุงซุยเคยไหมครับ ลุงซุยเคยเป็นทหารไหม ป้าเคยเป็นทหารด้วยโอ้โหเคยทุกอย่างทหารอะไรครับ เคยเห็น เพราะฉะนั้นทหารก็ต้องมีวินัย มีระเบียบวินัย ต้องเข้มงวดมากด้วยใช่ไหมลุง ทหารต้องเข้มงวดด้วยใช่ไหมระเบียบวินัย นั้นต้องมีวินัยวินัยทหารนี้ต้องเคร่งครัดมาก เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าทหารที่ขาดวินัยก็กองทัพนั้นก็คงจะแย่ คนที่มีวินัยในตนเองก็จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราเป็นคนที่มีวินัยไม่ใช่เพียงแต่วินัยในเรื่องของพระเจ้าเท่านั้นทุกๆอย่างในโลกใบนี้การเรียนก็จะประสบความสำเร็จการงานก็จะประสบความสำเร็จเอเมนไหมครับอยู่ที่ทำงานก็ต้องมีวินัยบอกคนข้างว่าอยู่ที่ทำงานก็ต้องมีวินัย เอเมนไหม สมัยนี้ทำไมครับแหมทุกๆห้านาทีจะต้องเช็คโทรศัพท์ จะต้องเช็คไลน์จะต้องเช็คเฟซนี่คือการขาดวินัยในการทำงานกำลังนั่งทำงานทำไมครับนั่งเล่นไลน์ทุกห้านาทีต้องดูไลน์ต้องดูไลน์นี่คือเรากำลังขาดวินัยเอเมนไหม อยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าก็ต้องมีวินัยเอเมนไหมรีบปิดโทรศัพท์เลยก่อนจะเสียหนึ่งร้อยบาท ปิดไปเป็น ก็ดึงแบตออก ดึงแบตออกไม่ได้ก็ทิ้งถังขยะไปเลยเดี๋ยวไปซื้อใหม่ <laughs> เดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพร เพราะฉะนั้นความสำคัญของวินัยจึงมีความสำคัญกับเรามากถ้าท่านอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมีวินัยเอเมนไหมครับ คนข้างๆว่าเธอต้องมีวินัย จุดประสงค์ของบทเรียนในวันนี้เพื่อให้ผู้เชื่อตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาวินัยในชีวิตคริสเตียน เราจำเป็นต้องรักษาวินัยในชีวิตคริสเตียนด้วย ไม่ใช่เราเป็นคริสเตียนแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เราต้องเป็นคริสเตียนที่มีวินัยด้วย เพราะว่าพระคัมภีร์หลายตอนก็พูดถึงคนของพระเจ้าคริสเตียนนั้นก็เป็นเหมือนดั่งทหาร เอเมนไหม ต้องรักษาวินัย บางครั้งเราก็เป็นเหมือนพระคัมภีร์เปาโลบอกว่าเปรียบเหมือนดั่งนักกีฬาที่ต้องรักษาวินัยในการฝึกฝนการแข่งขันฉันใด ลูกของพระเจ้าก็ต้องมีวินัยในการดำเนินชีวิตเอเมนไหม สุภาษิตบทที่สี่ข้อสิบสามเราจะอ่านด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม
จงยึดคำสั่งสอนไว้ และอย่าปล่อยไป จงเฝ้าเธอไว้ เพราะเธอเป็นชีวิตของเจ้า
เอเมน อันนี้ฉบับแปลใหม่ฉบับแปลเก่าคำว่าคำสั่งสอนใช้คำว่าวินัย เพราะฉะนั้นจงยึดวินัยไว้อย่าปล่อยไปจงเฝ้าเธอไว้เพราะเธอเป็นชีวิตของเจ้า เพราะฉะนั้นวินัยจึงเป็นเหมือนชีวิตของเราเลย พระวจนะของพระเจ้าบอกให้เรายึดมันไว้เอเมนไหมแล้วก็ทำไมครับเฝ้ามันไว้นั่นหมายความว่าเราต้องเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับวินัย ยึดมันไว้แล้วก็รักษามันไว้ไม่ใช่เราดำเนินชีวิตแต่ละวันไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีระเบียบวินัยอะไรเลยอยากทำอะไรก็ทำทำตามใจตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนชีวิตก็ไม่มีกฎรู้สึกว่าไม่มีระเบียบเลยเราก็จะปล่อยปละละเลยเห็นไหมครับ ผมเคยดูแลอนุชนคนหนึ่ง เขาใส่กางเกงยีน เขาจะไม่ซักกางเกงยีน เขาก็จะโอ้โหแบบแล้วก็มาอยู่ที่คริสตจักรแล้วก็เหม็นผมถามว่าทำไมไม่ซักกางเกงบ้างเขาบอกโอ้พี่แน็กไม่เข้าใจวัยรุ่นเขาใส่กันอย่างนี้แหละไม่ซักให้มันตั้งได้ผมบอกว่ามันไม่นั่นมันไม่ใช่วินัยแล้วมันมันเป็นกำลังครับมันเป็นข้อแก้ตัวของคนขี้เกียจซักเสื้อผ้า และเวลาเขาซักเสื้อผ้าทำไมครับเขาก็เอากระมังมาเอาน้ำใส่เอาแฟบใส่แล้วก็ไปแช่ไว้แล้วก็ยกตากเลยเขาบอกอ้าวทำไมไม่ซักน้ำเปล่าบ้างเขาบอกว่าโอ้โหพี่แน็กไม่เข้าใจมันจะได้หอม ซักน้ำเดียวมันจะได้หอมนี่คือชีวิตที่ขาดวินัย เห็นไหมครับใส่กางเกงก็ใส่ตัวเดียวใส่จนถอดเขาบอกต้องถอดให้มันตั้งได้นี่แหละคือวัยรุ่นการ์ตูนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใส่กางเกงยีนถอดให้มันเขาบอกว่าถ้าถอดแล้วต้องมันตั้งได้นั่นแหละคือว่าภาษาวัยรุ่นเขาว่ามันจับเนี่ยต้องใส่แบบนั้นแต่ไปที่ไหนแล้วมันทำไมครับมันเหม็นไหม มันก็เหม็นใช่ไหมครับเหมือนขอทานคนในจอข้างนอกใส่กางเกงไม่เคยซักถ้าถอดมาก็ตั้งแสดงว่านั่นคือชีวิตที่กำลังขาดวินัย เอเมนไหมป้าเรือง ซักกางเกงไหมเปล่าครับ ปล่อยให้มันตั้งได้แล้วใส่แล้วเจ็ดวันเดือนหนึ่งครับนี่คือเป็นข้อแก้ตัวที่มันไม่ถูกต้องของคนที่ขาดวินัยแต่พระเจ้าบอกว่าให้เรายึดมันไว้ แล้วก็ให้เราใฝ่หาที่เราจะปฏิบัติตามใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีความสำคัญกับเรา ผู้ที่ไม่มีวินัยในการดำเนินชีวิตก็จะไม่มีวินัยฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกัน ชีวิตประจำวันของเราถ้าเราขาดวินัยอย่างไรชีวิตฝ่ายวิญญาณท่านก็จะขาดวินัยอย่างนั้นเพราะว่าเรากำลังปล่อยตัวปล่อยใจไป อยากทำอะไรก็ทำไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีระเบียบวินัยชีวิตฝ่ายวิญญาณท่านกับพระเจ้าก็จะขาดวินัยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นถ้าเราเป็นคนที่มีวินัยแม้แต่ในชีวิตประจำวันชีวิตท่านกับพระเจ้าท่านก็จะมีวินัยด้วยเอเมนไหม เพราะหากร่างกายเราที่เราสามารถควบคุมได้ด้วยการมองเห็นเช่นการกินการนอนการเที่ยวการทำงานหากเราเอาชนะมันไม่ได้เราก็ไม่สามารถเอาชนะฝ่ายวิญญาณได้เช่นการอธิษฐานและการอ่านพระคัมภีร์ ถ้าเราเอาชนะไม่ได้ ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำไมครับ ก็ฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกัน ท่านก็ไม่อยากจะตื่นมาอธิษฐาน เก้าโมงครึ่งมีอธิษฐานก็ไม่อยากจะอธิษฐาน ก็ไม่อยากจะรีบมาที่จะอธิษฐานเพราะเราขาดวินัยบางคนมาก็ไม่รู้มาทำอะไรมานั่งเฉยๆอธิษฐานในใจไม่ได้อธิษฐานเราถามจริงๆ ที่ไม่นำมาอธิษฐานเพราะว่าถ้าผมนำอธิษฐานแล้วทำไมก็อธิษฐานอยู่คนเดียวไม่มีใครอธิษฐานตามก็เลยบอกว่าให้ทุกคนอธิษฐานกับพระเจ้าส่วนตัว คิดอะไรพระเจ้านำอะไรก็อธิษฐานบางคนก็นั่งเงียบนั่งอะไรมันจะเลิกวะ เก้าโมงครึ่งแล้วรอจนสิบโมงแล้วก็ได้เลิกเพราะนั้นถ้าเราขาดวินัยเราก็จะไม่มีการอธิษฐานในชีวิตส่วนตัวไม่มีการอ่านพระคัมภีร์ตื่นเช้ามาก็สิ่งแรกที่เราจับก็คือโทรศัพท์เห็นไหมครับแต่แทนที่เราจะตื่นเช้ามาเราจะจับพระคัมภีร์ บางคนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมอันนี้ก็รอดตัวไปแต่บางคนหยิบขึ้นมาทำไมครับแหมดูนู่นดูนี่กว่าจะมาถึงเรื่องพระเจ้าโอ้หมดเวลาแล้วต้องรีบไปทำงาน เรามักเป็นแบบนี้แต่ให้เรามีเป้าหมายเอเมนไหม ผมเคยทำงานกับองค์กรคริสเตียนจนผมหลายคนเขารักกับพระเจ้ามากที่เขามาเชื่อพระเจ้า แต่ตอนเช้าเขาก็อ่านพระคัมภีร์พอเราไปโอ้โหพวกนี้อ่านพระคัมภีร์แล้วเราอายแล้วบอกในใจเรายังไม่ได้อ่านเลยแต่เขาทำไมครับใช้เวลากับพระเจ้าและอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดียวแล้วเขาก็ทำงานทุกวันพอมาถึงที่ทำงานเขาก็ทำไมครับมีเวลาเขาก็ใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานนี่คือวินัยในชีวิตส่วนตัวของเขา ถามคนข้างเธอมีวินัยไหม เธออ่านพระคัมภีร์วันละกี่ครั้ง อ่านพระคัมภีร์วันละกี่ครั้งถามคนข้างๆสิครับ สมัยนี้บางคนบอกอ่านไม่ออกเมื่อวานแล้วคุยกันเขาก็มีเสียงให้เลยอ่านเปิดให้ฟัง อ่านไม่ได้ก็เปิดแล้วก็ฟังก็มีคนอ่านให้ฟังก็ยังไม่เอาเขาพยายามที่จะป้อนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราแต่เราก็ทำไมครับเราก็ไม่เอา ขี้เกียจอ่านใช่ไหมก็มีคนอ่านให้เราแค่กดตุ่มเดียวมันก็เพลแล้วมันก็เล่นมันก็อ่านให้เราฟังหมดเลย เดี๋ยวนี้นะมานาประจำวันขี้เกียจอ่านแล้วกดตุ่มเดียวทำไมครับเขาก็พูดเสร็จแล้วก็มีเพลงดนตรีประกอบบรรยาย แต่เราก็ยังทำไมครับก็ไม่ฟัง บอกคนข้างเธอฟังอยู่ไหมพระวจนะของพระเจ้า เธออ่านอยู่ไหมพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่มีวินัย วันนี้เราต้องกลับไปแล้วเราต้องเริ่มฝึกสมัยก่อนรู้จักกับพระเจ้าใหม่ตีสี่ตื่นแล้วมานั่งเล่นกีตาร์นมัสการอธิษฐานเดี๋ยวนี้เราก็ตื่นมาก็ยังไม่ได้อธิษฐานกว่าจะอธิษฐานก็นู่นจะหลับก่อนที่เราจะนอนก็ไม่รู้ว่าได้อธิษฐานเปล่าก็แปลว่าก็หยิบพระวจนะของพระเจ้าขึ้นมาอ่านเพราะฉะนั้นเราต้องมีวินัยอย่าปล่อยมันไปตามเลยอย่าปล่อยมันว่าไม่เป็นไรหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่แล้วกันพระเจ้า เรามักเป็นอย่างนี้พอใจอธิษฐานมาครับวันนี้ไม่ไหวแล้วพระองค์ขอโทษจริงๆง่วงนอน <laughs> เราก็นอน พอตื่นเช้ามาพระองค์วันนี้ตื่นสายขอโทษจริงต้องรีบไปทำงาน เราก็เป็นแบบนี้เอเมนไหมครับแต่อย่าให้ชีวิตแบบนี้มันอยู่กับเรา แต่ให้เราเป็นคนที่มีวินัย บอกคนข้างว่าเธอต้องเป็นคนมีวินัย ส่วนฉันก็แล้วแต่ ขอให้เธอมีวินัยฉันแล้วแต่ใช่ไหมครับ เราต้องฝึกฝนวินัยขึ้นมาแม้ทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีภาพรวมมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ตั้งเป้าเอาไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทำไมครับ ทำได้สักห้าสิบก็ยังดีไหม เจ็ดวันทำได้สักสองวันก็ยังดีไหมครับแหมก็ยังดีแต่ถ้าไม่ตั้งเป้ากับพระเจ้าเลยว่าเราจะเฝ้าเดี่ยวเวลานี้นะตั้งเวลาไว้ ไม่งั้นไม่มีบทเรียนที่เขาบอกถึงเรื่องการเฝ้าเดี่ยว เราต้องตั้งเป้าแล้วก็ตั้งเวลาไว้ ตั้งไว้ร้อยทำได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีก็ยังชีวิตก็ยังมีเป้าหมายเห็นไหมครับนี่คือเราต้องฝึกฝนวินัย สมัยผมไปทำงานบอกถ้ามาสายหนึ่งนาทีก็คิดนาทีละหนึ่งบาท ถ้าเกินสามสิบนาทีก็ตัดไปเลยครึ่งวัน นี่คือวินัยวันนั้นทุกคนต้องมาทำไมครับมาให้ทันเวลาที่จะทำงานมันจะมีเครื่องตอกบัตรพอมันดังติ๊งๆที่เหลือมาสายคนตอกบัตรก็จะถูกหักถูกหักตังไปนาทีละหนึ่งบาท พอปีต่อมา คนก็มาสายมากขึ้นเราก็เลยเพิ่มเป็นนาทีละสองบาท เพราะฉะนั้นมาสายสิบนาทีก็เท่าไหร่ครับยี่สิบบาท รู้ไหมเอาลงก็ได้ไปบังหน้าพระสุภาต่อ อาอยู่ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ สุภาษิตกล่าวว่า เดี๋ยวเราวางแผนเราจะทำชั้นสองนมัสการเป็นสแตนดีไหม <laughs> สุภาษิตยิวกล่าวว่าจงตั้งเป้าให้สูงถึงดวงอาทิตย์ แม้ไปไม่ถึงดวงอาทิตย์แต่ก็ยังถึงดวงจันทร์ แม้ไปไม่ถึงดวงจันทร์ก็ยังถึงดวงดาวซึ่งดีกว่าไม่ ดีกว่าตนไม่มีเป้าหมายใดๆเลย เพราะฉะนั้นจงตั้งเป้าหมายให้สูง เหมือนดังไรครับตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปดวงอาทิตย์ไปไม่ถึงก็ยังถึงดวงจันทร์ ไปไม่ถึงดวงจันทร์ก็ยังถึงดวงดาวชีวิตท่านต้องมีเป้าหมายต้องมีวินัยในการดำเนินชีวิตเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับไปเราต้องตั้งเป้าหมายกับพระเจ้าคริสเตียนที่มีวินัยก็จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเอเมนไหม อยู่กับพระเจ้าของพระเจ้าหิวกระหายแล้วก็แสวงหาเอเมนไหม สุภาษิตบทที่ห้าข้อยี่สิบสามอ่านด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม เขาจะตายเพราะขาดวินัยในชีวิต วันวันนี้ท่านจะตายได้ถ้าท่านขาดวินัยในการดำเนินชีวิตอย่าคิดว่าเป็นคนที่ไม่มีวินัยคงไม่เป็นอะไรแต่พระวจนะของพระเจ้าก็พิสูจน์ก็ยืนยันแล้วความจริงในโลกก็ยืนยันแล้วว่าคนที่ขาดวินัยนั้นก็ตายได้ มันจะนำไปสู่ความผิดพลาดในชีวิตของท่านได้เอเมนไหมครับ ถ้าเราเรียนหนังสือเราไม่เคยตั้งวินัยว่าจะต้องอ่านหนังสือจะต้องทบทวนตำราแต่ถึงเวลาสอบเราก็มาทำไมครับตาลีตาเหลือกที่จะอ่านสอบก่อนสอบสองวันสามวันสุดท้ายก็ทำไมครับสอบไม่ผ่านนี่ครับมันก็ตายได้เพราะว่าสอบตกมันก็ขาดวินัยแต่ถ้าเราอ่านเรื่อยๆวางแผนในการดำเนินชีวิต เราก็จะประสบความสำเร็จในการสอบในการทำงานเราก็ต้องมีวินัยเอเมนไหมครับวางแผนแต่ละวันแต่ละวันว่าจะทำอะไร ผมทำงานกับฝรั่งมาเยอะมากผมเห็นชีวิตเขานี่แบบเขามีวินัยมากแต่ละวันเขาจะมีกระดาษโน้ตเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง เขาคิดมาเสร็จแล้ววันนี้จะทำอะไรแล้วเขาก็ทำตามแผนตามตามโปรแกรมนั้นเลย มีการวางแผนล่วงหน้าเป็นปีสองปีสามปีเขาก็จะมีปฏิทินใช่ไหมครับวางบนโต๊ะเขาก็จดวันนี้ทำอะไรอะไรจดทุกวันทุกวันผมก็พยายามทำตามทำได้สองวันสามวันมันน่าเบื่อจริงต้องมานั่งจดว่าต้องทำอะไรแต่ละวัน แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเรารู้ว่าเราจะทำอะไรแล้วก็เลือกสิ่งที่สำคัญแล้วเราก็ทำทำทำนั่นก็คือเป็นแผนในแต่ละวันนี่คือการมีวินัยเอเมนไหม เมื่อเราจะเห็นว่า พวกฝรั่งฝรั่งนี่ก็ประสบความสำเร็จในการงานมากเพราะว่าเขามีวินัยแต่คนไทยทำไมครับขาดวินัยก็เลยยังไม่ไปไหนบอกคนข้างว่าถ้าเธอขาดวินัยเธอก็ยังไม่ไปไหน เอเมนหากเราขาดวินัยไม่ว่าเรื่องใดก็ตามก็จะส่งผลเสียต่อชีวิตของเราเอง ถ้าท่านขาดวินัย ฉะนั้นอะไรก็ตามมันก็จะส่งผลเสียกลับมาในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเริ่มต้นใหม่ หากขาดวินัยฝ่ายวิญญาณ ในการรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ช้าเราก็จะอ่อนแอในความเชื่อ ถ้าเราขาดวินัยในการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าในการอธิษฐานในการนมัสการกับพระเจ้าสุดท้ายเราก็จะอ่อนกำลังกับพระเจ้าก็หลงหายไปเลย ความเชื่อเราก็จะลดน้อยถอยไปเพราะเราขาดการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนี้ก็เลยงงงแงงแงงอยากมาโบสถ์ก็มาไม่อยากมาก็ไม่มาอารมณ์ดีก็มาอารมณ์ไม่ดีก็เลยไม่มาก็เลยเป็นแบบนั้นเพราะอะไรครับเราขาดการที่จะมีวินัยในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าความเชื่อเราก็อ่อนแอบอกคนข้างว่าอย่างงงงแงงแงงกับพระเจ้านะ หากขาดวินัยในการรักษาเวลาไม่ช้าเราก็จะล้มเหลวในเป้าหมายที่วางไว้ เมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้แต่เราขาดวินัยที่เราจะรักษามันเราก็ทำไมครับสุดท้ายก็ล้มเหลวในเป้าหมาย พอเรากำหนดเกณฑ์ว่าวันนี้จะทำอย่างนี้อย่างนี้พอถึงเวลาขอเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เอาที่มันสบายใจสุดท้ายไหมครับเป้าหมายของเราก็ล้มเหลวเราก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จนี้ได้เห็นไหมครับ หากขาดวินัยในการรับประทานอาหารไม่ช้าสุขภาพร่างกายเราก็จะประสบโรคภัย เห็นไหมครับคนเรากินข้าววันละกี่เวลาครับ ห้าเราเลยกินข้าววันละกี่เวลา พระสุภากินข้าววันละกี่เวลา สองเวลา เราต้องกินข้าววันละกี่เวลาครับ แล้วแต่ท่านนะที่กินกี่มื้อ บางคนเที่ยงคืนเที่ยงคืนผมยังกินข้าวอยู่เลยนะครับ เราก็จะประสบโรคภัยกินข้าวไม่ตรงเวลาโรคกระเพาะก็ถามหาใช่ไหมครับเพราะว่าถึงเวลาที่กินถ้าเราไม่กินเรามัวแต่สนุกสนานเล่นโทรศัพท์มัวแต่ไปคุยเมาส์กับเพื่อนอยู่ก็ทำไมครับ เราก็ประสบโรคภัยได้ โรคกระเพาะก็ตามมาเพราะว่าอะไรกินข้าวไม่ตรงเวลา เนี่ยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นหากขาดวินัยในการทำงานไม่ช้านานก็จะประสบความขัดสน ขาดวินัยในการทำงานก็ไม่ช้าไม่นานก็จะประสบความขัดสนอย่างแน่นอน เพราะถึงเวลาไปทำงานก็ไม่ไปไม่ไปไม่ไปบ่อยเขาก็ทำไมครับไม่อยากจ้างท่านแล้วเขาก็จะไล่ท่านออกเอเมนไหมบางคนตื่นเช้ามาไม่อยากไปทำงาน สุดท้ายไหมครับเขาก็ไม่จ้างเพราะเขาจ้างมาไม่ได้ทำงานก็ไม่ต้องทำเขาก็ไปหาคนที่อยากทำ ไว้สุภาษิตบทที่หกข้อที่หกถึงข้อสิบเอ็ด ได้บอกว่าคนเกียจคร้านเอ๋ยไปหามดไปไปพิเคราะห์ดู ทางของมันและจงฉลาด โดยปราศจากผู้อะไรหัวหน้าเจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครองมันเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้งสะสมของกินของมันในฤดูเกี่ยวคนเกียจคร้านเอ๋ยเจ้าจะนอนนานเท่าใดเมื่อไหร่เจ้าจะลุกขึ้นจากหลับหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดอะไรครับหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักนิดหน่อยข้อสิบบอกว่าและความ จนจะมาเหนือเจ้าอย่างคนจรและความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ แล้วไม่บอกว่าคนที่เกียจคร้านคนที่ขาดวินัยให้ไปดูมดไป บอกเขาว่าไปดูมดไป เคยดูมดไหมครับ บ้านใครมีมดบ้างมดมันขยันไหมครับแม้เดินขบวนขยันขโมยข้าวปลาอาหารเราจริงๆทุกวันแต่ละวันวางไว้เถอะครับมันก็ขนกลับไปรังมันเลยเพราะมดจะขยันทำมาหากินเก็บเกี่ยวสะสมอาหารไว้เมื่อถึงฤดูหนาวแล้วมดก็จะทำไมครับมันก็จะไม่ออกมาหาอาหารแล้วเพราะว่ามันได้สะสมเสบียงอาหารไปแล้วนั้นไม่ต้องมีหัวหน้าคุมงานไปทางซ้ายไปทางขวาแต่ทุกคนต่างทำงานสามัคคีแล้วก็ทำได้อย่างบรรลุเป้าหมายเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงยกย่องและก็ชมเชยมดงั้นถ้าคนที่ขาดวินัยให้ไปดูมด ถามคนข้างว่าเธอขาดวินัยให้ไปดูมด แต่สำหรับมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็หลับนิดเคิมหน่อยสุดท้ายความยากจนก็จะมาเยือนเราความล้มเหลวความผิดพลาดก็จะมาเยือนเราเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่มีวินัยเห็นไหม คุณค่าของการมีวินัย คำว่าวินัยในภาษาเดิมแปลได้หลายความหมายเช่นวินัยการแก้ไขการตักเตือนการลงโทษเป็นต้นอันนี้คือความหมายในภาษาเดิมก็มีหลายหลายคำสุภาษิตสิบสองข้อที่หนึ่งพี่น้องอ่านด้วยกันครับตัวสีขาวหนึ่ง สอง สาม
คนที่รักคำสั่งสอน ก็มีความรู้ แต่คนที่เกียจคำตักเตือนก็โง่เขลา
ฉบับเดิมใช้คำว่าวินัยหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับคนที่รักวินัยก็รักความรู้แต่คนที่เกียจการตักเตือนก็โง่เขลา งั้นคนที่มีวินัยรักวินัยก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่ทำไมครับรักความรู้ปรารถนาความรู้แต่คนที่เกียจชังวินัยก็สุดท้ายก็ทำไมครับก็เปรียบเหมือนดั่งคนโง่งั้นวันนี้เราต้องเป็นคนที่รักวินัยเราต้องเริ่มต้นเอเมนไหมครับบอกคนข้างว่าต้องเริ่มต้น จัดตารางเวลาชีวิตเอเมนไหม เวลาไหนที่จะอยู่กับพระเจ้าพี่น้องคิดได้ยังว่าเวลาไหนที่จะเฝ้าเดี่ยว คิดได้ยังครับ การ์ตูนคิดยังวันไหนจะเฝ้าเดี่ยวเวลาไหน วันที่หนึ่งของทุกเดือน <laughs> เฝ้าเดี่ยวพระเจ้าวันที่หนึ่งของทุกเดือน ก็ยังดีเอเมนไหม ผมรู้จักพี่น้องคนหนึ่งเขาก็ ทำงานทุกวันทุกวันไม่มีเวลาเขาก็วันวันเสาร์เขาจะหยุดเขาก็มาอยู่ในคริสตจักรอ่านพระคัมภีร์ทั้งวัน อ่านไปเล่มๆสองเล่มสามเล่มอ่าน เนี่ยก็เขาก็ใช้เวลากับพระเจ้าอยู่ที่เราตั้งเป้าว่า กับพระเจ้าเอเมนไหมครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็ทำก็ตั้งเป้าหมายของเขาเขาก็ทำจนสำเร็จ อันนี้อ่านยัง สุภาษิตยี่สิบสามข้อยี่สิบสามอ่านด้วยกันครับตัวสีขาวหนึ่ง สอง สาม
จงซื้อความจริงและอย่าขายมันเสีย จงซื้อปัญญาคำสั่งสอนและความรอบรู้
เอเมนจงซื้อความจริงและอย่าขายไปเสียจงซื้อปัญญาแล้วก็คำว่าวินัยคำนี้ฉบับเดิมใช้คำว่าคำว่าสั่งสอนใช้คำว่าวินัย เพราะฉะนั้นคำว่าในภาษาเดิมนั้นมันมันมีหลายคำคนที่แปลเขาก็แล้วแต่เขาจะหยิบเอาคำไหนมาใส่ให้เราแต่นั้นคำสั่งสอนตรงนี้ฉบับเดิมใช้คำว่าวินัย เพราะฉะนั้นจงซื้อปัญญาเอ้ยไม่ใช่จงซื้อวินัย หมายความว่าเราต้องมีความปรารถนา ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ต้องซื้อหมายความว่าเราต้องลงทุนเอเมนไหมครับอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เราก็ต้องซื้อนั่นคือการลงทุนเพราะว่าเรามีความปรารถนามีความต้องการเราจึงซื้อเพราะฉะนั้นวินัยจึงมีความสำคัญเราจึงต้องมีความปรารถนา การซื้อเหมือนกับการที่เราต้องจ่ายราคาต้องลงทุน วันนี้เราต้องลงทุน บอกข้างว่าต้องลงทุน ต้องลงทุนกับพระเจ้าเอเมนไหมครับ สมัยนี้สมัยก่อนนะครับ เราก็พยายามแจกพระคัมภีร์แจกอะไรให้ผู้คนมากมาย แต่คนก็เอาไปทิ้งขยะคนก็ไม่ได้อ่าน สมัยนี้บอกว่าไม่ต้องแจกเราอยากได้อะไรก็ซื้อเอา คนมาใหม่ไม่มีมีบอกก็ซื้อเอาเอเมนไหมครับ ถ้าเราบอกว่าฟรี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 ต่อไปเขาคิดว่าเรื่องของพระเจ้าฟรีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ข่าวประเสริฐพระเจ้าให้ฟรีแต่การที่ข่าวประเสริฐเดินทางไปต้องใช้เงินเอเมนไหมวันนี้เราต้องมีวินัยเราต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องมีความปรารถนา เรื่องของพระเจ้านี่เราต้องมีความปรารถนา เราลงทุนกับโลกภายนอกมากมาย อยากทำนู่นอยากทำนี่ อยากได้นู่นอยากนี่ลงทุนเท่าไหร่ก็ลงทุน แต่ลงทุนกับพระเจ้ายี่สิบบาทนี่มันทรมานเหลือเกิน เราเป็นอย่างนั้นจริงๆ แม้ถวายกับพระเจ้ายี่สิบบาทนี่โหทรมานเหลือเกิน แต่อยู่ข้างนอกทำไมครับโอ้โหมีงานเลี้ยงหน้าใหญ่ฉันเป็นเจ้าภาพวันนี้ เราไม่เคยรู้สึกเสียดายเพราะอะไรครับ เราได้หน้าแต่กับเรื่องของพระเจ้าทำไมครับทรมานใจเหลือเกินแม้จะถวายแต่ละที เราเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนใหม่เราต้องมีความปรารถนาเอเมนไหมครับ มีความปรารถนา เพราะฉะนั้นพระเยซูบอกว่าแผ่นดินของพระเจ้าก็เหมือนกันอะไรครับ เหมือนกับคนที่ไปในทุ่งนาแล้วก็พบของมีค่า และเขาก็กลับมาขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อไปซื้อทุ่งนานั้น เพราะว่าทุ่งนานั้นมันมีสิ่งที่มีค่าซ่อนอยู่ เขาก็เลยยอมลงทุนขายบ้านขายที่ขายอะไรก็ได้ เพื่อที่จะมาซื้อที่นานี้เพราะว่ามันมีสิ่งที่มีค่า แผ่นดินของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่าวันนี้เราต้องกล้าที่เราจะลงทุนเอเมนไหมครับ เราต้องกล้าที่จะมีวินัยในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า และผมเชื่อว่าปีหน้าเราจะเปลี่ยนไปเมื่อเรามีวินัย เราจะเห็นพี่น้องเรามานมัสการพระเจ้ามากขึ้นเอเมนไหมครับ ไม่ใช่แบบมาหายไปไหนหมดเอาไปอยู่โบสถ์นู้นหมดข้างๆ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ให้คนโบสถ์นู้นย้ายมาอยู่โบสถ์นี้เอเมนไหมรู้ไหมมีคนมาเปิดโบสถ์แข่งกับเราตรงนี้เดินไปร้อยเมตรนะครับบางคนเอ๊ะจะได้ไปดูของใหม่หรือเปล่า บอกคนข้างว่าอย่าไปนะฉันรักเธอ สรุปครับ ฉะนั้นเราควรเรียนรู้ที่จะควบคุมวินัยของตนเองเพื่อจะดำเนินชีวิตอย่างประสบความสำเร็จ เรียนรู้ที่จะ ทำไมครับควบคุมวินัยของตนเองให้ได้ ถ้าวันนี้เราปล่อยชีวิตตามเลยตามเลยเราต้องกลับมามีระเบียบวินัย ไหมครับต้องทำให้ได้ต้องเริ่มมีความตั้งใจ แล้วก็ลักษณะนิสัยสร้างได้ต้องมีการรักษาความต่อเนื่อง เราต้องมีความต่อเนื่องไม่ใช่ทำแค่วันเดียววันต่อไปบอกไม่เอาละ อะไรก็ตามที่เราทำซ้ำๆสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวัน ร่างกายมันจะรับและมันก็จะทำสิ่งนั้นเอเมนไหมครับสมัยก่อนผมไปทำงานไกลมากไปถึงนู่นเจริญกรุงเจริญกรุงไปสามวันแรกก็บอกกับพระเจ้าว่าอยากจะลาออกแล้วไม่ไหวเดินทางไม่ไหวแต่ว่าทำไปสามวันรู้สึกมันชิน แล้วก็ก็ทำไม่ได้อยู่ต้องห้าปีไปตรงนั้นเดินทางไปตื่นตีสี่ไปถึงนู่นก็บางวันก็หลับรถเลยข้ามสะพานกรุงเทพไปก็มี แต่ก็เห็นไหมครับมันก็เป็นวินัยเราบางวันก็ทำได้ร่างกายมันก็จะรับได้งั้นวันนี้เมื่อท่านเริ่มพรุ่งนี้ก็เริ่มเริ่มไปสักสามวันสี่วันอาทิตย์หนึ่งมันก็ทำไมครับร่างกายมันก็จะจำได้ถึงเวลามันก็จะตื่นแหละเห็นไหมครับตื่นมาเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าถ้าไม่เข้าเฝ้าพระเจ้าร่างกายมันจะสับสนงั้นเราต้องมีความต่อเนื่องเอเมนไหม เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเดี๋ยวเราพักครึ่งชั่วโมง ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระองค์สถิตอยู่กับเราขอการอวยพรของพระเจ้า ที่วันนี้เราจะเป็นคนที่มีวินัยมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่ผ่านมาเราขาดวินัยในการใช้เวลากับพระเจ้าเราขาดวินัยในที่ทำงานเราขาดวินัยในชีวิตส่วนตัวสิ่งต่างๆวันนี้ความสำคัญของวินัยนั้นอาจทำให้เราพลาดเป้าหมายจากพระเจ้าไปได้แต่วันนี้เราจะกลับมาเริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่เราจะเริ่มสร้างวินัยในชีวิตของเราในทุกๆด้านเพื่อเราจะเห็นพระพรพระคุณและความสำเร็จในด้านต่างๆของเราข้าแต่พระเจ้าเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์และเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับเดี๋ยวเรา